สวัสดีครับ ผม นายนิเวศพจน์กินกันทา ผู้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามบ้านแม่ฮาว ในเขตเทศบาลตำบลห้างฉัตรแม่ตาล
สวัสดีเจ้า เจ้าผู้ช่วยเจนจิราชัชวานเป็นสภาผู้นำของ ขยะชุมชนบ้านแม่ฮาว วันนี้ก็มีการปันผลคืนกำไรสู่สมาชิกบ้านแม่ฮาวนะเจ้าเนาะ
วันนี้ทางสภาผู้นำชุมชน ได้ทำถุงผ้าโดยกลุ่มตัดเย็บ ในหมู่บ้าน เพื่อคืนกำไรให้กับชุมชน
สภาผู้นำชุมชนบ้านแม่ฮาวก็ได้ทำการปันผลขยะให้กับสมาชิกที่เข้าหุ่นขยะวันนี้เนาะเจ้าเนาะการปันผลวันนี้ของเขาจะมีอยู่ มันร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็เลยคืนให้สมาชิกสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็คืนหุ่นให้สามเปอร์เซ็นต์วันนี้ก็มีการปันผล เอาเซ็นจืดก่อน หนึ่งสามสิบเก้า ลงนาพร้อมก็เพื่อถุงผ้าจ่ายจ่ายตลาด
นี่ไหน
เออนั่นแหละ ไปจ่ายตลาดโลกร้อน หมอบถุงผ้า ดูได้ปันผลกำไรถึงร้อยสามสิบเก้าบาทหันก็เขาขายขยะแค่ห้าข้างเดือนละข้างเนาะเจ้า
ตั้งตั้งตั้งมันตั้ง
เออได้ร้อยสามสิบเก้าบาทได้เลยโอเควันนี้ชาวบ้านบ้านแม่ฮาวตีมาทำการซื้อหุ่นขยะวันนี้ทางสภาผู้นำชุมชนของเฮาก็ได้มีของสมนาคุณคือน้ำยาล้างจานไปใจในครัวเรือนเจ้า